มาย่างตลาดอีกแล้วค่ะ มาเดินตลาดนะคะ ตลาดนิคม โซนบางปูนะคะ ยุงลายก็มีนะคะ
ไม่แคบจ้ะ หลายกว่า
มีใครอยากกินหยังก็หาซื้อเอาเนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะ ย่างในโซนเสื้อผ้าเดินไปเรื่อยๆ นะคะ พาเพื่อน นี่เจอแล้วขนมจีนนะคะ เขาเจ้าบีบเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างค่ะ ขายม่วนๆ เจ้าก็ทำมา
100 กว่าโลจ้ะ รับประกันจ้ะ หิ้วมาคืนผมเลยจ้ะ ถ้า 100 โลเนี่ย ใส่เลยจ้ะ เอามาคืนผมได้พรุ่งนี้จ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ 100 กว่าโล
เจ้าก็ทำมา
100 กว่าโลจ้ะ รับประกันจ้ะ หิ้วมาคืนผมเลยจ้ะ ถ้า 100 โลเนี่ย ใส่เลยจ้ะ เอามาคืนผมได้พรุ่งนี้จ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ 100 กว่าโล
เจ้าก็ทำมา
100 กว่าโลจ้ะ รับประกันจ้ะ หิ้วมาคืนผมเลยจ้ะ ถ้า 100 โลเนี่ย ใส่เลยจ้ะ เอามาคืนผมได้พรุ่งนี้จ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ 100 กว่าโล
มีใครอยากกินหยังก็หาซื้อเอาเนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ก็เอามากินอีกนะคะ วันนี้จะมาซื้อขนมจีนเพิ่มค่ะ ใครอยากมากินนำเด้อ นำยายเด้อค่ะเด้อ ยังมีอยู่เด้อ นี่เจอแล้วขนมจีนนะคะ เขาเจ้าบีบเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างค่ะ ขายม่วนๆ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมคลิปนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก
กิโลเท่าไหร่
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เอา 2 โล
กิโลครับ
นี่เจอแล้วขนมจีนนะคะ เขาเจ้าบีบเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างค่ะ ขายม่วนๆ มาย่างตลาดอีกแล้วค่ะ มาเดินตลาดนะคะ ตลาดนิคม โซนบางปูนะคะ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ยายนาบีก็กำลังย่างหาโซนขนมจีนค่ะ เมื่อวานลืมหม่อง ซอยมันหลายซอยโพด สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ยายนาบี สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ยายนาบีกับเพื่อนเที่ยวชมตลาดตอนเช้านะคะ ตลาดเช้าก็เอามากินอีกนะคะ วันนี้จะมาซื้อขนมจีนเพิ่มค่ะ แต่อยากมากินนำเด้อ นำยายเด้อค่ะเด้อ ยังมีอยู่เด้อ อันนี้ยายนาบีก็มาตลาดเช้านี่มันสิเป็นในโดมเนาะค่ะ เป็นโดมใหญ่ กำลังหาย่างหาโซนขนมจีนค่ะ เมื่อวานลืมหม่อง ซอยมันหลายซอยโพด ตลาดเช้าก็เอามากินอีกนะคะ วันนี้จะมาซื้อขนมจีนเพิ่มค่ะ แต่อยากมากินนำเด้อ นำยายเด้อค่ะเด้อ ยังมีอยู่เด้อ อันนี้ยายนาบีก็มาตลาดเช้านี่มันสิเป็นในโดมเนาะค่ะ เป็นโดมใหญ่ ของขายสิหลายค่ะ ตลาดแลงก็หลายแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าตลาดค่ำตลาดแลงก็สิมีกับข้าวกับน้ำแบบสำเร็จรูปหลายเนาะค่ะเนาะ เจ้าก็ทำมา
100 กว่าโลจ้ะ รับประกันจ้ะ หิ้วมาคืนผมเลยจ้ะ ถ้า 100 โลเนี่ย ใส่เลยจ้ะ เอามาคืนผมได้พรุ่งนี้จ้ะ ไม่ต้องกลัวจ้ะ 100 กว่าโล
นี่ มาหาซื้อขนมจีนเพิ่มเมื่อวาน กินทั้งวันกับลูก <laughs> ยังไม่หมดค่ะ น้ำมันยังไม่หมดนะคะ เก็บไว้
ได้จ้ะ
ลายก็มีนะคะ
ไม่แคบจ้ะ ขากว้างจ้ะ เนี่ยจ้ะ 100 กว่าโลสบาย
กำลังหาย่างหาโซนขนมจีนค่ะ เมื่อวานลืมหม่อง ซอยมันหลายซอยโพด นี่เจอแล้วขนมจีนนะคะ เขาเจ้าบีบเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างค่ะ ขายม่วนๆ อันนี้ยายนาบีก็มาตลาดเช้านี่มันสิเป็นในโดมเนาะค่ะ เป็นโดมใหญ่ คนทำงานเนาะค่ะเนาะ เข้าตลาดกันเยอะแยะเลย หาซื้อแนวอยากกินเนาะค่ะ อันนี้คือโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะ ย่างในโซนเสื้อผ้า เดินไปเรื่อยๆ นะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมคลิปนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก
กิโลเท่าไหร่
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เอา 2 โล กิโลครับ
ทักทายเพื่อนๆ ยามเช้าจ้า ได้หยังกับข้าวกับน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ก็มาให้กำลังใจกันทุก ใครอยากกินหยังก็หาซื้อเอาเนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมคลิปนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก
กิโลเท่าไหร่
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เอา 2 โล กิโลครับ
อันนี้ยายนาบีก็มาตลาดเช้านี่มันสิเป็นในโดมเนาะค่ะ เป็นโดมใหญ่ ตื่นขึ้นมาค่ำมาเที่ยงมาก็มากินแต่กับข้าวกับน้ำ ของขายสิหลายค่ะ ตลาดแลงก็หลายแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าตลาดค่ำตลาดแลงก็สิมี กับข้าวกับน้ำแบบสำเร็จรูปหลายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมคลิปนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก
กิโลเท่าไหร่
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เอา 2 โล
กิโลครับ
ทักทายเพื่อนๆ ยามเช้าจ้า ได้หยังกับข้าวกับน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ก็มาให้กำลังใจกัน คนก็กำลังหลายนะคะ จับจ่ายซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เฮ็ดโอเฮ็ดเอง มาหาซื้อขนมจีนเพิ่มเมื่อวาน กินทั้งวันกับลูก <laughs> ยังไม่หมดค่ะ น้ำมันยังไม่หมดนะคะ เก็บไว้ มีใครอยากกินหยังก็หาซื้อเอาเนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ของขายสิหลายค่ะ ตลาดแลงก็หลายแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าตลาดค่ำตลาดแลงก็สิมีกับข้าวกับน้ำแบบสำเร็จรูปหลายเนาะค่ะเนาะ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ยายนางบีก็นี่เจอแล้วขนมจีนนะคะ เขาเจ้าบีบเอง เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างค่ะ ขายม่วนๆ ทักทายเพื่อนๆ ยามเช้าจ้า ได้หยังกับข้าวกับน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ก็มาให้กำลังใจกันอีก มาหาซื้อขนมจีนเพิ่มเมื่อวาน กินทั้งวันกับลูก <laughs> ยังไม่หมดค่ะ น้ำมันยังไม่หมดนะคะ เก็บไว้ เช้านะคะ เพื่อนๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณ มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเฮาก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ยายนางบีก็บ่ทันได้ได้หยังเด้อ ลายก็มีนะคะ
ไม่แคบจ้ะ ครับว่า
อันนี้ยายนางบีก็มาตลาดเช้านี่มันสิเป็นในโดมเนาะค่ะ เป็นโดมใหญ่ ตื่นขึ้นมาค่ำมาเที่ยงมาก็มาตั้งแต่กับข้าวกับน้ำ ลายก็มีนะคะ
ไม่แคบจ้ะ ครับว่า
คนก็กำลังหลายนะคะ จับจ่ายซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เฮ็ดโอเฮ็ด มีใครอยากกินหยังก็หาซื้อเอาเนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ตื่นขึ้นมาค่ำมาเที่ยงมาก็มาตั้งแต่กับข้าวกับน้ำ ขอบคุณหลายๆ ในการรับชมคลิปนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก
กิโลเท่าไหร่
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
เอา 2 โล
กิโลครับ
สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ยายนางบีก็กำลังหาย่างหาโซนขนมจีนค่ะ เมื่อวานลืมหม่อง ซอยมันหลายซอยโพด ของขายสิหลายค่ะ ตลาดแลงก็หลายแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าตลาดค่ำตลาดแลงก็สิมีกับข้าวกับน้ำแบบสำเร็จรูปหลายเนาะค่ะเนาะ ตลาดเช้าก็มีใครอยากกินหยังก็หาซื้อเอาเนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลย สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ยายนางบีก็นี่เจอแล้